สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูเหน่งทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสบายดีใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันในวันอะไรคะ วันพุธนะคะ วันพุธที่ 12 มกราคม 2565 นะคะ เอ๊ะนี่ก็เป็นสัปดาห์ที่2ใช่แล้วใช่ไหมคะของเดือนมกราคม มีเด็กๆคนไหนยังไม่กลับมาสัตหีบไหมเอ่ย กลับเข้ามาในพื้นที่ของเราได้แล้วนะคะ และอย่าลืมติดตามนะคะ บทเรียนนะคะ ใบงานแบบฝึกหัดต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติอาเซียนนะคะ ทั้งหมด 10 ประเทศนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้ง 10 ประเทศนี้นะคะ มีดอกไม้ประจำชาติเป็นดอกอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูดอกไม้ ของประเทศแรกเลยค่ะ นี่นะคะก็ดอกแรกนะคะเด็กๆเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ ดอกไม้อันนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกราชพฤกษ์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าดอกคูณนั่นเองนะคะ จะมีเป็นลักษณะคือเป็นดอกสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นพวงนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เราจะเห็นเขาออกดอกในช่วงฤดูร้อนนะคะ ในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะคะ เราจะเห็นเขาออกดอกเหลืองอร่ามเต็มแบบสวยงามมากเลยค่ะเด็กๆมาดูดอกไม้ต่อไปนะคะ ดอกต่อไปนะคะ เป็นดอกชบาสีแดงนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าดอกบุหงารายานะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับดอกคูณเลยใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าดอกประดู่นะคะ แต่จะเป็นดอกเล็กกว่าเป็นพวงๆสีเหลืองเหมือนกันเลยนะคะ ดอกประดู่นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่านะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกลำดวนนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ มาดูต่อเลยค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ ครูเหน่งเชื่อว่าเด็กเคยเห็นนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกจำปาลาวนะคะ หรือของไทยเรานะคะ เรียกว่าดอกลีลาวดีนั่นเองนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ ดอกไม้ชนิดต่อไปคือ ดอกบัวหลวงสีชมพูนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติเวียดนามนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซียนะคะเด็กๆ และต่อไปเป็นประเทศที่ 8 แล้วนะคะ ดอกไม้ชนิดที่8นะคะ คือดอกซิมปอนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า ดอกซ่านชวานะคะ ดอกซ่านชวานะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติบรูไนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ดอกไม้ดอกที่ 9 นะคะ ชนิดที่ 9 คือ ดอกพุดแก้วนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์นะคะ และสุดท้ายประเทศที่ 10 นะคะ ดอกไม้ ดอกที่ 10 นะคะ ก็คือ ดอกกล้วยไม้นะคะเป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์นะคะ เด็กๆเด็กก็ได้รู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติของ 10 ประเทศอาเซียนไปแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดไหนกันบ้างเอ่ย มีรู้จักกันบ้างใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ค่ะแบบฝึกหัดของเรานะคะก็อยู่ในเล่มพัฒนาภาษาไทย 6 นะคะอยู่ที่หน้า 36 ค่ะเด็กๆหน้านี้เลยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติไปแล้วใช่ไหมคะประจำชาติ 10 ประเทศอาเซียนไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะเขาก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพดอกไม้นะคะให้สวยงามเลยนะคะเขามีภาพดอกไม้มาให้เด็กๆทั้งหมด3ภาพนะคะเรามาดูก่อนมีภาพดอกไม้อะไรบ้างนะคะ มีดอกกล้วยไม้นะคะมีดอกลำดวนและก็ดอกซ่านชวานะคะหรือดอกซิมปอนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพดอกไม้ทั้ง3ดอกให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆลองย้อนกลับไปดูว่าดอกกล้วยไม้นะคะดอกลำดวนดอกซ่านชวานะคะมีสีอะไรบ้างนะคะเป็นของประเทศอะไรบ้างนะเด็กๆก็ระบายให้ตรงนะคะหลังจากระบายสีเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะนำคำเหล่านั้นนะคะมาใส่ให้ตรงนะคะประเภทดอกไม้นะคะมาใส่ให้ตรงกับประเทศนั้นๆนะคะอย่างอันแรกตรงนี้นะคะเขาบอกว่าพี่ชอบ พี่คนนี้นะคะเขาเป็นคนประเทศบรูไนนะคะบรูไนก็คือดอกอะไรคะ ดอกซ่านชวานะคะเด็กๆก็เอาคำว่าดอกซ่านชวานะคะมาเติมแบบนี้นะคะอันที่สองน้องชอบอะไรเอ่ยน้องคนนี้เป็นเด็กกัมพูชาดอกอะไรคะ ดอกลำดวนเด็กๆก็เติมคำว่าดอกลำดวนลงไปนะคะและสุดท้ายคือดอกกล้วยไม้นะคะคือฉันชอบดอกกล้วยไม้เป็นของประเทศสิงคโปร์นะคะ เด็กเข้าใจแล้วเด็กก็เติมเลยนะคะเติมให้เรียบร้อยเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะใครที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะให้หยิบใบงานขึ้นมานะคะใบงานของวันพุธนะคะที่ 12 มกราคม 2565 นะคะ สำหรับใบงานหน้านี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะเติมคำให้ตรงกับภาพนะคะซึ่งคำที่ให้มานะคะก็เป็นคำที่ทำไมคะ ประสมสระอะไรเอ่ย ประสมสระอานั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกคือคำว่านา คำที่สองคำว่าตา คำที่สามกา นะคะและก็คำว่ายา งา ขา ทา ฝาก็ให้เด็กๆนะคะนำคำเหล่านี้มาเติมให้ตรงกับภาพที่เขาให้มานะคะอย่างเช่นภาพแรกคือภาพอะไรคะภาพ ยาใช่ไหมคะเด็กๆก็เติมคำว่ายาลงไปภาพที่สองคือภาพอะไรคะ ภาพตาเด็กๆก็เติมคำว่าตาลงไปแบบนี้นะคะเด็กๆนำคำไหนมาเติมนะคะให้เด็กๆขีดคำนั้นทิ้งด้วยนะคะจะได้รู้ว่าใช้คำไหนไปแล้วและเหลือคำไหนบ้างนะคะทีนี้เหลืออีก6คำ6ภาพนะคะเด็กๆลองเติมเองดูนะคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับใบงานหน้านี้เด็กลองทำเองดูนะคะใครที่ทำเสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆและสำหรับในวันนี้ครูเหน่งก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ